สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ TGPL ทุกท่านครับ แล้วก็แฟนๆ Dota 2 ทุกคนฮะ วันนี้ครับเป็นการแจกรางวัลครับ รางวัลของผู้ที่เข้าร่วมสนุก เข้าร่วมชมการถ่ายทอดสด รวมถึงผู้ที่เข้าไปร่วมงานออฟไลน์วันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาในงาน MSI Beat It Thailand 2013 ครับ เป็นวันที่เราจะประกาศผู้โชคดีฮะ อย่างที่เราแจ้งไปครับ หูฟัง Steelseries Siberia V2 Full Size Headset นะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition ครับ ผลิตเพียง 300 ตัวในโลกเท่านั้นครับ ขอบคุณ MSI ด้วยครับ ขอบคุณ MSI ด้วยที่มอบหูฟังสุดแรนี้มาแจกกับแฟนคลับ TGPL ครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมชมงาน MSI Beat It 2013 เท่านั้นฮะนะเงื่อนไขก็มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันครับ คนที่ลงทะเบียนเข้างานนะประมาณ 70 คนนะคนที่มีโอกาสได้คือ 1 คนที่ลงทะเบียนเข้างานประมาณ 70 คน คนพวกนี้มีโอกาสได้ 2 คือคนที่ลงทะเบียนในนัดชิงชนะเลิศนะนัดชิงชนะเลิศตอนประมาณตี 2ฮะตี 2กว่านัดชิงชนะเลิศของ MSI Beat It Thailand 2013 ครับ ระหว่างมิทรัสแล้วก็เชลมีวายครับ 2 ตัวแทนจากไทยครับ น่าจะเป็น 2 สุดยอดในตอนนี้ก็ได้ครับ แล้วแมตช์นั้นเราเปิดให้มีการลงทะเบียน maximum ที่ 500 คน และผู้ที่ลงทะเบียนทันทั้ง 500 คนก็รายชื่ออยู่ในมือผมแล้วครับนะเขียนไว้ตรงนี้หมดนะฮะทั้งหมด 500 ท่านครับ 500 ท่าน บวกอีกประมาณ 70 คนนะตัดคนที่ผิดเงื่อนไขในการลงทะเบียนนิดหน่อย แต่รวมๆแล้วประมาณ 500 กว่าท่านฮะคนที่ลงทะเบียนออนไลน์ในวันนั้นนะลงทะเบียนออนไลน์ในวันนั้นก็คือในนัดชิงตอนตี 2นั่นน่ะ500 คนนั้นจะได้ 1 สิทธิ์ในการลุ้นเป็นผู้โชคดีฮะส่วนคนที่เข้างานได้รับ 2 สิทธิ์ฮะรายชื่อจะมีอยู่ 2 รายชื่อ ส่วนคนที่ลงไม่ได้ไปงานจะมีอยู่ 1 รายชื่อจากการลงทะเบียน ตอนตี 2วันนั้นนะ เพราะนั้นเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ หูฟัง Steelseries Siberia V2 ครับ MSI version นะฮะสุดยอดหูฟังระดับ rare ครับ อย่างที่บอกฮะ Steelseries เนี่ย หูฟังของ Steelseries รุ่นที่สุดยอด superb ที่สุดเนี่ยคือรุ่นนี้ครับนะทำรุ่น Limited Edition หลาย ๆ รุ่นออกมาแล้วก็ยังได้รับความนิยมอย่างสม่ำเสมอ อย่างรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นเวอร์ชั่นของ MSI Notebook ฮะนะ ความพิเศษของมันก็คือนะ อย่างที่รู้กันมันเป็น Siberia V2 แหละ แต่ว่ามันเป็นลายพิเศษนะ มีตามังกรตรงนี้ด้วยครับ และแถมในหูฟังเห็นไหม ในหูฟังตรงนี้ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตามังกรของ MSI อยู่ด้วยนะ แรสุดๆเลยก็ว่าได้ครับ แล้วทำมาเพียง 300 ตัวในโลกครับ ด้านในนี้เห็นไหม ยังไงดี นี่ ตรงนี้นี่ มีตามังกร อยู่ด้านในด้วยครับ แรงมากๆนะครับ หูฟังเป็นหูฟังที่เสียงดีมาก มีไมโครโฟนในตัว นะ สุดยอดฮะ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ เบามากเหมือนไม่ใส่ เป็นหูฟังรุ่นที่สามารถใส่ได้ทั้งวัน โดยที่คุณจะไม่รู้สึกปวดหูเลยฮะ หูฟังนี้จะเป็นของ คนที่ลงทะเบียน ร่วมงาน MSI Beat It ร่วมกิจกรรมกับเราใน MSI Beat It Thailand 2013 เท่านั้นครับ วันที่ 26 เท่านั้นฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายชื่อ มีใครกันบ้างครับ ตาม ถึงดึงถึง นะ นี่เป็นรายชื่อครับ นี่เป็นรายชื่อของคนที่เข้าร่วมงาน MSI Beat It Thailand 2013 ทั้งหมดครับ ที่ Neolution eSport World ครับ นะ ทั้งหมด 500 กว่าท่านนะเนี่ยฮะ ดูตัวเลขนะ เลื่อนลงมาให้ดูครับ 500 กว่าท่านจะมีท่านเดียวเท่านั้นครับ ที่เป็นผู้โชคดีฮะ ด้านหลังเนี่ย จะสังเกตได้ด้านหลังเนี่ยเป็น คนทะเบียนเอาคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานมาแปะอีกทีนะ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยครับรายชื่อหลังๆเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นยาหยานะ YY นั่นเองฮะ มีเดดไลน์เอกนะไลนิ่งนายอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนั้นนะ มีใครบ้าง เนี่ยฮะมีคาชานะพวกนี้คือพวกที่ไปงานไคนะมากับเขาด้วย นี่คือ พวกที่มาร่วมงานลงทะเบียนในงานครับ MSI Beat It 2013 เราโปะให้คุณมี 2 สิทธิ์ ถ้าคุณได้ลงทะเบียนทันในช่วง 500 คนในช่วงงานในช่วงการดูออนไลน์ ช่วงตอนตี 2ก็ถือว่าคุณมี 2 สิทธิ์ แต่ถ้าคุณไม่ได้ลงช่วงลงทะเบียนออนไลน์ ก็ถือว่าคุณมี 1 สิทธิ์นะ make sense ฮะ มันก็ make sense ดี การจับฉลากเราจะเริ่มณบัดนี้ครับ โดยใช้โปรแกรมสุ่มฮะ random.org ครับ นี่เป็นโปรแกรมสุ่ม เป็นเว็บไซต์ใช้สุ่มตัวเลขได้ ถือว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกครับ เลขมันจะเริ่มที่เลข 2 นะ หมายเลขหน้าชื่อตรงกับใคร รับไปเลยครับ 2 ถึง 2 ถึง 530ฮะ2ถึง530นะ คนเดียวเท่านั้นฮะ คนเดียวเท่านั้น โอเค เราจะ เพื่อให้มัน ได้ลุ้นหน่อยนะเราจะกดสุ่มทั้งหมด2 3 4หรือ5ดี นะกดสุ่มครั้งเดียวได้เนี่ยมันดูแบบเอ้ย ล็อกผลหรือเปล่าหรือนู่นหรือนี่หรือเปล่านะ เพื่อป้องกันการล็อกผล เอางี้นะตอนนี้ผมให้เฮียหมูฮะผมให้เฮียหมูบอกมาครับว่าจะสุ่มกี่ครั้งฮะ ตัวเลขที่สุ่มออกมานะคราวนั้น1 2 3 4จะไม่ได้ฮะ นะ เอาที่เฮียหมูครับเฮียหมูหมูไม่หมูเดี๋ยวรู้เลยบอกมาเลยฮะ นะเราเอาจากคนที่อยู่ตอนนี้เท่านั้นแหละฮะ เฮียหมูบอกว่า5ครั้งครับโอเคครับเราตามเฮียหมูไปครับ ที่5ครั้งฮะ5ครั้งนะผมจะคลิกตรงนี้5ครั้งครับเพื่อ generate ตัวเลขออกมาตัวเลขที่5ตัวเลขที่ออกมาครั้งที่5คือผู้โชคดีครับเราไปดูกันเลยฮะ พร้อมนะฮะลุ้นไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับ หูฟัง Steelseries Siberia V2 ครับ เวอร์ชัน Limited Edition MSI ครับโน้ตบุ๊ก300ตัวในโลกจะเป็นของ ดึง สุ่มที่1ครับ Go 360ตัวเลขนี้ไม่เอาฮะจะไปดูให้เฮิร์ตเล่นไหม จะไปดูให้เฮิร์ตเล่นไหมว่าใคร นะ น้ำตาจะไหลฮะ360อ่ะไปดูกันหน่อยฮะ นี่ครั้งที่1นะ โอ้โห คุณจ๊อบครับ คุณจ๊อบบลู เวลนะ <laughs> เสียใจด้วยครับจ๊อบฟี่ฮะ โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเราไปสุ่มครั้งที่2กัน ป้าบ162ฮะคนนี้ก็ยังไม่ได้นะ <laughs> ทรมานหัวใจจริงๆมันจะให้ดูทำไมครับ162ครับ คุณ พงศพักครับพงศพัก นะหรือชื่อคุโรซากิฮะ อดเหมือนกันฮะ คนที่3บอกว่าผมจะไม่เจอคนที่รู้จักนะ ครั้งที่3ครับ129ครับ129ขึ้นไปดูเลย ดากอนแอร์ครับมังกรลมหรือเลกิส อดฮะ อด นะ สุ่มต่อไปครั้งที่4ครับ376ฮะ376 376โอ้โหอนุสรณ์ คุณอนุสรณ์ NNNK ฮะเสียใจด้วยฮะ โอเคสุ่มครั้งสุดท้ายครับครั้งนี้คือผู้โชคดีจริงๆแล้วครับที่จะได้หูฟัง สุดยอดอันนี้ครับ Steelseries Siberia V2 ครับเวอร์ชัน MSI Notebook จาก MSI ครับขอบคุณพี่หนุ่มจาก MSI ด้วยนะครับที่มามอบให้แฟนคลับ TGPL ได้ลุ้นกันฮะแล้ว ผู้ที่โชคดีที่ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมสนุก ใน งาน MSI Beat It Thailand 2013 ครับผู้โชคดีได้แก่ Number 5 ครับ 5 ครับ ผู้โชคดี คือ โอ้โหเฉียด Lightning Nine ไปหน่อยเดียว Lightning Nine เบอร์ 7 คนที่ลงทะเบียนได้คือคุณฟุกดักดิกครับ ดาร์กสตอมฮะ คุณฟุกดักดิกดาร์กสตอมนะ ติดต่อกับทีมงานด่วนเลยครับนะส่ง Facebook ของคุณนะพูดง่ายๆคือติดต่อผ่านทางแฟนเพจ TGPL นะครับผม ส่งชื่อ ที่อยู่ นะชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อมาที่หลังไมค์ครับมาที่หลังบ้าน ข้อความกล่อง message ของ TGPL ครับคุณคือผู้โชคดีครับ ได้ไปแล้วครับผมยินดีด้วยฮะยินดีด้วยเดี๋ยวไฮไลท์ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวลืม ปาบนะคุณฟุก ดักดิก นะคุณฟุกดักดิกดาร์กซอมฮะ เป็นของคุณครับมูลค่าประมาณ 5,000 นะเนี่ย อีกครี่นะฮะโอเคเรามาถึงตัวสำรองกันจะมีตัวสำรอง1คนครับถ้าเกิดว่าคุณฟุกดักดิกไม่มารายงานตัวเราจะมอบให้กับตัวสำรองฮะ เราจะมอบให้ตัวสำรองเพราะนั้นตอนนี้ กลับเข้าสู่การสุ่มอีกครั้งครับตัวสำรองเราจะสุ่มทั้งหมด3ครั้งแล้วกัน3ครั้งแล้วกันฮะ นะ เอา คุณฟุกดักดิก อยู่กับเราด้วยเนี่ยโอ้โหไม่ต้องจับตัวสำรองแล้วครับ โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยครับผมคุณได้ไปเลยครับคุณฟุกดักดิกฮะ โชคดีจริงๆฮะ โอ้ย แสดงความดีใจกับคุณด้วยนะครับผมจบเลยฮะจบข่าวครับขอบคุณทาง MSI ครับขอบคุณทาง MSI ฮะแล้วก็ขอบคุณทางผู้จัดงาน MSI Beat It Thailand 2013 ครับนะไม่ว่าจะเป็น e-Club ครับไม่ว่าจะเป็น ทาง Neotion eSport นะที่ให้ยืมสถานที่ด้วยให้ยืมห้องส่ง ห้องสตูดิโอในการถ่ายทอดสดในการสตรีมมิ่งด้วยนะครับผม Neotion eSport World ครับนะแล้วก็ขอบคุณทางเล่น Dota ที่ช่วย coverage รอบ qualify ทั้ง2รอบฮะ นะทั้งหมดนี้ครับงานดีๆอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นครับถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ครับ แล้ว TTPL ครับ รู้สึกยินดีอย่างยิ่งฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ครับผมขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีครับและขอบคุณ MSI ฮะ กับของรางวัลสนับสนุนครั้งนี้อีกครั้งครับสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ โอกาสหน้าจะมีกิจกรรมอะไรมีของอะไรใหม่ๆหรือว่าผู้สนับสนุน ผู้ใหญ่ใจดีท่านอื่น จะมอบอะไรมาให้เราแจกอีก ติดตามกัน รอบในช่วงต่อไปหรือว่า ในอนาคตต่อๆไปครับผมวันนี้ MM ลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่ เมื่อชาติต้องการครับสวัสดีครับ